กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยที่เป็นสมาชิกช่อง เค พี เค Studio เอ้ย Channel เอ้ย เออ ถูกแล้ว วันนี้เรามาเล่นเกม Evil Trade Sandbox กัน มันก็นะ มันก็ให้มาสร้างรถ นี่ผมก็เล่นเล่นไปนะ เออ โอเค เออเรามาเล่นแบบไหนกันดี จะ test your car เรลเรนโรดอะไรโชสเปซเวิลเรนนี่เวิลนั้นเราไปบิ๊กเวิลปกติกันเลยแล้วกัน ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็อย่าว่ากันนะครับผมเพื่อนผมมัน เออผมโทรไปหาเพื่อนผมนะ ผมอยู่ว่างๆนะแล้วผมก็มาอัดคลิป อาจจะมีเสียงพวกมันหน่อยอะโอเคนี่ก็นะเราก็เล่นนู่นเล่นนี่ ส่วนไอ้ปุ่มตรงนี้เนี่ย ไอ้ที่ปุ่มกดอันเนี้ยที่ผมกดอยู่เนี่ยมันเป็นปุ่มวิ่งนะ อืม นี่ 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 นะ นี่ไงมันไอรีโมทนี่มันสามารถแบบ save ได้ด้วยนะเหมือนแบบคุณสร้างรถมา โอเค เดี๋ยวผมสร้างรถก่อน อ่ะเหมือนคุณสร้างรถ นี่ สร้างรถ สร้างรถก่อน สร้างรถ เฮ้ย โอเค สร้างรถ เอาเก้าอี้มา อันนี้มา เอาล้อ อ่า เหมือนคุณสร้างรถ รถกระโปงกระโปงมาคันหนึ่ง อ่ะ เออ เหมือนคุณสร้างรถกระโปงกระโปงมาคันหนึ่ง คุณก็นะ เนี่ย ทำแบบเนี้ย แล้วก็คุณลบฐานตรงนี้ออก ขับ อ่ะ ถามว่าทำไมมันยังขับไม่ได้ เพราะคุณยังไม่ได้เชื่อม เอ่ม ตัวเนี่ย คุณยังไม่ได้เชื่อมอันเนี้ย ไอ
ไม่ได้ทำครับ
คุณยังไม่ได้เชื่อม เอ่อ ตัวเชื่อมเนี่ย โอเค ก่อนอื่นเราต้องวางเครื่องยนต์ก่อน ถ้าไม่มีเครื่องยนต์รถมันก็ไปไม่ได้เนาะ
เอฟเลยเอฟเลย
ได้ เอ็ก
เอฟเลย
ได้
มาเรา
เออ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนนี่ ทีนี้รถเราก็ไปได้แล้ว อุ้ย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  โอเค ข้อเสนอแนะนิดนึง อะไรอีกเนี่ย โฆษณา โฆษณาอะไรวะ โอเค นี่ แต่ล้อมันเลี้ยวไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมสอนทำระบบเลี้ยวง่ายๆนะ ยกรถขึ้นมาก่อน นี่ ต่อมาแบบนี้ ต่อ แล้วก็ต่อมาแบบนี้ ต่อออกมานิดนึง อ่ะ แล้วก็นี้ เอาตรงนี้ อย่างนี้ แบบนี้ นะ เออ แบบนี้แล้วก็ใส่แบริ่ง แบริ่งคือเอ่อตลับลูกปืนนั่นแหละที่มันใช้ไว้หมุนอะเออโอเค โอเคนี่ใส่ไป โอเคจากนั้นเราก็เชื่อมตรงนี้นะเข้ากับเบาะคนขับ นี่แล้วก็กดไอ้
ไอ้เผือก ไอ้เผือกไม่โชดนะ
toggle rotate
ถูกต้องมังไม่ว่าไม่โชดนะ ซึกมันไม่โชด บังตู
พอดีเพื่อนอีกไม่นานผมว่าจะไลฟ์สดใน Facebook นะทุกคน เดี๋ยวจะให้ไลฟ์สด
ไม่ควรฮะไม่ควรไม่ควร
นะครับเดี๋ยวจะให้ไลฟ์สดใน YouTube
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ก็ยังดีขึ้นครับ
ไม่เอาสักอย่างเลยเหรอครับ
ดีขึ้นนิดหน่อยครับ
<laughs> เกมไม่มีสิทธิ์ที่จะมาไลฟ์สดตอนนี้
เอา
ไม่มีสิทธิ์ครับ คุณไม่ควรที่จะ
ขึ้นจัง
นี่ครับแล้วมันก็จะเลี้ยวได้แบบนี้นะ
แล้วมันก็จะได้แบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนมันไอตรงเนี้ยไอตรงเนี้ยเนี่ยมันสามารถเอาแบบของฟรีได้ด้วยนะเนี่ย อืมที่มัน watch เอ ดี เนี่ยเออ ทำไมมันเหลือน้อยบางคนอาจจะเคยเล่นแล้วทำไมมันเหลือน้อยเพราะว่าผมซื้อมาแล้วเนี่ยผมดูโฆษณาส่วนไอ้เบาะคนคนนั่งเนี่ยอันเนี้ย ได้มาจากการ subscribe ช่อง Evil Trade Sandbox นะ อุ้ย อุ้ยเสกมาซะเยอะเลย โอเค ผมคิดว่า เราควรจะ
ไม่เขาไม่ได้ขายนะ
<laughs> เขาไม่ได้จ่ายนะแต่ถ้าใครอยากได้ก็ไป subscribe เขาด้วยเพราะผม sub แล้ว ช่องนั้นแบบมีแบบรีวิว mod อันอันนู้นอันนี้เออลืมไปเออเกมนี้โหลด mod ง่ายมากเลยครับเพราะมันมี mod ในตัวนี้ในตัวเกมอยู่แล้วโอเค สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครับ ผมยังไม่ได้สอน save เลยเหมือนว่าคุณสร้างรถกระปุกกระโปงมาคันหนึ่งหรือใครจะสร้างเทพๆก็ได้แล้วไม่อยากให้มันหายเนี่ย คุณมา มากด save ตรงนี้ไม่ก็กดเมนูแล้วก็ save หรือ don't save ก็ได้ แต่มีวิธีที่ว่าคุณไป map อื่นคุณก็เสกรถคุณมาได้โดยไม่ต้องทำใหม่นั่นก็คือคุณเอาตัวนี้มาเนี่ยไอรีโมทอันเนี้ย อ่ะไอรีโมทที่มันมีรูปเมฆยิ้มอันเนี้ย คุณกด อ่ะคุณกด แล้วทีนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นแบบเหมือนเป็นตัว save อะเออกดเข้าไปนะใส่ชื่อบลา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 นะแต่มันต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษบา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 นะอะไรก็ช่างคุณอะแล้วกด save สีเหลืองตรงนี้ แล้วมันก็จะอยู่ใน save เนี่ยเนี่ย ตัวไอเนี่ยไอตัวแบบเหมือนไฟล์อะเอออยู่ข้างปุ่มวางบล็อกอะเออกดเข้าไปเนี่ยแล้วมันก็จะมี เนี่ยมันจะมีของที่คุณ save ไว้โอเคเหมือนเหมือนผมอยากได้ truck พ่วงเนี่ย เนี่ยผมสร้างอีก map หนึ่งนะไม่ใช่แบบนี้ผมจะโหลดออกมา อ่ะ ผมจะโหลดออกมา เนี่ย มันมาละ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันมาละ อ่า เนี่ย เนี่ย ขับได้
ไหนดิทดสอบ ทดสอบก่อนหน่อย
เนี่ย มันขับได้เนี่ย โอเค เนี่ย เป็นไง นี่คือที่ผมสร้างเอาไว้นะ แล้วก็เนี่ย เอ่อ อย่างเช่นโบ๊ทฟลายเนี่ย ผมไม่ค่อย <laughs> ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เลย แต่ก็เอาเอามาเหอะ นะ เออ เนี่ยเพราะถ้าสมมุติอันไหนที่มันแบบ มันแบบต้องมี ต้องแบบ มัน มันไอ้นั่นน่ะ มันแบบของเยอะแบบเนี้ย มันก็จะโหลดนานหน่อย เพราะว่ามันต้อง โหลดอะไรอีกเยอะ เนี่ย อันนี้ผมค่อยสอนทำในคลิปหน้านะ ถ้าในคลิปนี้น่าจะไม่ทัน เพราะว่าผมขี้ขี้เกียจตัดต่อ <laughs> ขี้เกียจตัดต่อ ถามว่าตัดต่ออะไรบ้าง ไม่มี <laughs> ถามว่าตัดต่ออะไรบ้างเหรอ ไม่มี
อะไรอะไรก็ขี้เกียจสักทีนะ
ใช่ครับ ช่อง ช่องนี้มีแต่คนขี้เกียจครับ คนไม่ขี้เกียจไม่มีครับ ช่องนี้เนี่ย เพราะมันมีผมคนเดียวครับ <laughs> เราไม่มีทีมงานนะครับ ใครอยากจะ support ทีมงานให้ก็ ยินดี ยินดีรับครับ เพราะพวกเราไม่มีทีมงานครับ มีแต่คนที่มาช่วยนั่ง นั่งพูดคุยเนี่ย เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันแรงจังถามว่า อ่ะ อันนี้ อันนี้ขอชี้แนะหน่อย อัน ไอเทอร์โบอันเล็กๆเนี่ย มันไม่มีในเกมนะ มันคือ mod อ้าว รถคว่ำละ อ่ะ คว่ำพอดีเลย โฆษณาอีกแล้ว เออ นั้นขอ ไม่ต้องตัดละ ไม่ต้องตัดละ โอเค นี่ นี่ วิธีพลิกรถก็อย่างเงี้ย ถ้าใครใช้ตอนแรกๆเนี่ยจะใช้ไม่ค่อยชำนาญนะ แต่มามาหลังๆมันก็จะชำนาญเองแหละ แต่ตอน เอาจริงๆแต่ก่อนไอ้ ไอ้เนี่ยมันคือเรือนะ แต่ผมเอามาใส่ไอ้ ไอ้ตัว ไอ้ตัวบิน เออ มันก็เลยกลายเป็นฟลายโบ๊ท ที่คุณเห็น แล้วมันจะ อันนี้แต่ก่อนผมจะทำเป็นระบบเรือดำน้ำนะ โอเค เราบินกันเลยดีกว่า
ลุงตู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ คุณพูดว่าอะไรหรือคน X
ไม่ได้พูดอะไรฮะ พูดแค่นี้
อ๋อเหรอครับ อ่ะผมเอิมนี่
พูดเลยเลย
นี่ไม่ใช่แค่คนพูดคุยครับ นี่คือทีมงาน ที่พวกเรานั่งพูดคุยเล่นๆกันนะ แต่เวลาเล่นเล่น Roblox จะเป็นทีมงานดูโอกับผมนะฮะ เพราะมันคนเดียวแหละที่เล่น Roblox กับผม ส่วนทีมงานผมมีสี่คนนะคือ X Vita แล้วก็ R นะ แต่วันนี้ R มันไม่ว่าง Vita ก็มันก็ว่างอยู่แต่มันวางไปแล้ว แน่ตอนนี้ก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงไปนะ โอ้โห รู้สึกว่ามันโคตรต่ำเลย พอไม่ได้ติดเทอร์โบ เงี้ยวกำลังลงน้ำแล้ว อู้
น้องหมาน้องหมา
รู้สึกว่าพอลงน้ำแล้วเนี่ย มันมันจะไม่ลอยเลยนะ เพราะล้อมันโคตรหนักเลย เฮ้ย
เรื่องของ
จะถอยหลังกลับไงวะเนี่ย นั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า อี พี สอง Evil Trade Sandbox นะจ๊ะเด็กๆ เฮ้ยเรือกูจม เฮ้ยเรือจมเรือจมเรือจม